ที่แล้ว
สุขสำบายมันเสมอมันเครื่องไม้โพ้ยพยานให้อยามาไก่เบียดเบียนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปถ่ายอยู่ไสเทื่อไปหน้าก็ไปถ่ายซื่อๆเด้โอ้ยลืมกดเพิ่นว่า
ฮักกันไว้ก็ดีกว่าสั่งกันคันแม่นฮักกันนี่ แม่นสิอยู่ฝากฟ้ากำไฟเขาเขียวก็คือจังอยู่หอแห่งห้องเดียวกำพี่น้องครับผมใจประสงค์แล้วจิตประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดานฮอดใจประสงค์หน่วยแก้วในถ้ำกับคนหาคือจังบ่าวอีสานมื้อนี้เนาะ นำหาหมอลำนะครับนำมาหอดเฮือนหอดซ่านหอดสำนักงานเพิ่นคือสำนักงานของคุณพ่ออ่อนศรีคุณดวงหรือว่าท่านอาจารย์อ่อนศรีเฮาเนาะโดย อ่าทีมงานคุณแม่ปทุมมาพันทอง พร้อมทั้งหมอลำสิ่งสาวพี่น้องครับ น้องอ่านันทิดาคูณดวงอ้าวมาพ้อกับเพิ่นได้พี่น้องมาพ้อกับเพิ่นได้เนาะ จ๊ะเอสวัสดีครับอ่าพี่น้องเฮานี่หมอลำสาวเนาะหมอลำสิ่งสาวสมัยใหม่เนาะมื้อนี้กับบุญหลายไสยาวบ่าวอีสานแนะนำหา มาฟังเสียงหลองเสียงลำฟังแม่หมอลำมาฟังลูกหมอลำบัดนี้ <laughs> นะพี่น้องแม่นหมอลำสมัยใหม่ อ้าว ขอเป็นลำทั้งทั้งก่อนเนาะเอาทั้งก่อนเอาพอได้เป็นสังเขป อันนี้มาหน่อยพอสิอยู่บางนี่เออลูกหลานอยู่ใกล้ๆจังหน่อยแค่นี้พี่น้อง
โอ ละนอ แล้วว่ากูกูฉันโทโกนาคามโนกัสสโปโคตาโม อาริยเมตรโยข้าขอน้อมด้วยเก่าเทพพระเจ้าอยู่กำฝ่ายเมืองแมน เมื่อสิบนิ้วของหมอลำในหมอแคนยกขึ้นไว้เหนือเก่าวิงวอนเทพพระเจ้าหรือแม่ธรณี พร้อมตะคุณบิดาและมารดาหรือครูบาอาจารย์จงมาปกจงมาบังจงมากังจงมาเหลื่อม ยามลำเออไว้ โอ้ย ละนอ นวลนวล เอ้ย และแม่นว่าคุณนายสาธุสาจึงขอย่อมือน้อมคุณครูสอนสั่งคุณผู้ทั้งทำบังขอเหมาเลื่อมกังบังลมสู่ทางสังฆานันนี่คุมเลื่อมบังปกยาที่ตกการลำเมียซอยนำหนึ่งนาวทั้งคุณออดจงบ้านำจีปองข้องที่ฉันอันได้ยาค่าข้างกึ่งกลางทุกอย่างนั้นให้ไหลเลียนตามบทให้ปรากฏทันทีนิยามีค่าข้างทั้งคุณอ้อโอละนอพร้อมพำทักกะลำยาข้างปัญญานั้นสงสัยฝ่ายสู่ดันทั้งพ่อครูสอ คอยสมใจนึกสู้อันวันนี้สาธุเด้อขอให้ดีไปหน้าเด้อมาแห่งนำพวกพี่น้องฟังลำก็ให้ว่าดังเฝ้าโจมแดงจางนี้ไปทุกที่เจ้าที่ภูมิฐานสาธุเด้อขอให้คือพรฉันสุปการขึ้นนี้มือเสียบจนไปเทียนทองยอยุนค่อยสมมาดแมงหมายมุ่งสวนไว้รอบด้านทั้งออบองคุณทำทางอาจารย์ครูสอนบอนฉันเรียนรู้สาธุเด้อจังบะครูของขาดจกบ้านำชีปองขอยาคายาของมวนได้อ่านเรียนยาขาดเคลื่อนจากแม่ตำราบทคาถาบาลีฝ่ายถามหรือแก่สาธุแม่ขอให้ไหลคือหนักปัญญาใสคือแว่นยาได้ตกขาดเคลื่อนค่าขังบางลำสังบาดป้อนก่อยอ่อนน้วยในลำเหี่ยไปน้ำแค้นตีแต่นแลนแต่นแค้นไล่สัตว์ไปนำกันลองส่องไปนำกันของน้องอย่ามีได้ลาลงปงบาดเบ้าก่อยของไปหมดขอให้คนลือยศตากันไกลไกลคุณทำแด่อนันต์ไต่คุมเดือมเทียมนาคาดักน้ำให้น้ำคำสู่ตอนยามกาพรยกคอกวยแขนให้คือยงลำแผ่นแอนไก่กวยอยู่ตากับขิวให้ไว้บ้าองค์อาจความสมาสุรันอาจารย์ได้สั่งสอนวันหอไทยองค์พอมูนี้องค์ฤาษีตาไฟทรงยันมาช่วยถวยเหนือเก่าขอวันท่าทุกงานถวยเหนือเก่าขอวันท่าทุกงานวันนี้ขอกลับกรมประโดมนิ้วใส่แสนประโดมนิ้วใส่เสียน
ไปบ้านเฮียกันไหม อืม มันคือฮ้อน นั่นแล้ว ก่อนงาม ก่อนงามเด้อนี่เด้อ มาแม่เลย เออ
หมอแคนบ่จากสัวหมอลำเมื่อย
นี่
อ่านี่ก็คือ เสียงร้องเสียงลำของ ลูกสาวหลานะพี่น้องนันทิดาคุณดวง
โอ้ยจะมันเสียงดีลูกกันเนาะบ่ได้ใส่ไม้แม่
นะครับมื้อนี้นำมาหอดสำนักงานเด้อพี่น้องสำนักงานพ่อใหญ่อ่อนศรีเฮาเนาะ
ขนาดว่าบ่ได้ใส่ไม้
ก็ขอฝากพี่น้องเอาไว้ถ้าสมมุติว่าผู้มื้อนี้ยังรับงานอยู่ลูกหลานเนาะ
ไม่เก็บบักพริก
อ่าคัน แฟนรายการเฮาเพิ่นอยากติดต่อติดต่อได้ จังไดเบอร์โทรว่าจังไดแหน่
หาถุงไปใส่เลย
ติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าสองหกเก้าค่ะ
อ๋อนี่คือเบอร์โทรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สังกัดบ้านเพิ่นก็อยู่บ้าน
มันกะลึง
บ้านกะลึงพี่น้องเฮาบ้านกะลึง
ตำบลสารภ
ตำบล สารี พีอำเภอโพธิ์ไทร
อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี
ครับนี่บ่ผิดหวังพี่น้องครับผมมื้อนี้ บริษัทแนะนำมาสืบสานเพิ่นว่าเพราะว่า
หาถุงไปใส่เอ๊ะบักพริกไปเก็บ
บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันโดนเนาะก็เลยนำมาเนาะพี่น้องมา อ่าเพื่อมามาเยี่ยมยามถามข่าว
เพื่อนผู้ใดสนะป่าหลัง
เอาเสียงหลองเสียงลำมาฝากตอนพี่น้องเฮา
นี่หลังปลูกใหม่บ่นี่หลังเฮือน
ก็ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็น
เอ
อ่าโอกาสดีนาทีทองนะครับก็สิได้ให้พี่น้องเฮาได้ฟังเพื่อมีการมีงานหรือว่าจังไดก็ติดต่อสอบถามกันมาเนาะเพิ่นว่าไปเบิดพี่น้องมองได้ก็ได้ว่าจะได้ค่าน้ำมันรถ
อ โอ้เพิ่นนอนอยู่หน้าพุ่น ตัวนี้หลังเก่าเราบ่หึ
กับค่าลำเนี่ยว่าซั่น
หลังเก่าเราบ่เฮือน
นะพี่น้องครับ เอามื้อนี้ก็ขอขอบคุณลูกสาวเฮาเด้อพี่น้องนันที่นันทิดาคูณดวงเนาะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในกันแล้วกันอ่ะก็เอาไว้พ้อกันอีกในช่วงโอกาสต่อไปเนาะโอกาสเอาไว้สำหรับกันแล้วกันอ่ะขอบคุณเด้อลูกหลานอ่ะที่ให้อ่ะความ สะดวกสบายเพิ่นว่าอ่ะจังพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องครับผม เอส บี เอ็ม Studio บ่าวอีสานพิณแคน